สวัสดีค่ะผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ พามาชมอัปเดตเรื่องของต้นไม้แหย่แย้นะคะหรือต้นไม้ ว่านเทวบุตรนะคะ มันอยู่ในช่วงฤดูฝน ค่อนข้างจะสวยหน่อยนะคะเนี่ย เป็นไม้ที่เคยอยู่ในป่า แต่ไม่น่าเชื่อว่าปัจจุบันนี้ทำไม ถึงมีค่ามีราคาคน ก็ตามหาเยอะนะคะ อันนี้มีคนถามไถ่มาเยอะเลยก็จะเอามา อัปเดตให้ชมนะคะ เนี่ย อันนี้อยู่ใต้ร่มไม้ใกล้ๆกับต้นผักหวานป่า อันนี้คือใบผักหวานป่านะ นี่ลายใบเขาสวยงามนะคะ อันนี้ ก็ปลูกอยู่ด้วยกันกับบอลสีนี่แหละนะคะ อันนี้เป็นบอลสีนางไหมที่ปลูกไว้ในกระถางนะคะ นี่ ก็อยู่ด้วยกันได้นะคะ ต้นนี้ เคยอัปเดตให้ชมตอนช่วงหน้าแล้งนะคะเนี่ยกิ่งกระโดงขึ้นมา เขาก็จะ นี่อันนี้เป็นลำกิ่งกระโดงนะคะ เนี่ย พอโตอีกสักพักหนึ่งใบแก่เดี๋ยวเขาจะค่อยตัดต่อยอดออกมานี่ไงคะเริ่มต่อยอดแล้ว ต้นนี้กิ่งนี้ก็เหมือนกันนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูกิ่งกระโดงที่ยาวที่สุดนะ พูดผิดพูดถูกนี่เดี๋ยว อ๋อ นี่เห็นไหมเวลา อันนี้กิ่งเขาโค้งลงนะคะมันก็จะต่อยอดไปแบบนี้แหละนะคะเนี่ย ต่อยอดไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆยาวเลยโอ้หลุดมือไปแล้ว <laughs> มีหลายกิ่งอยู่นะโน่นนะไง นะมีหลายกิ่งก็ นิยมปลูก คือเขาชอบอยู่ใต้ร่มไม้น่ะถ้าหน้าแล้งถ้าปลูกใส่แสงแดดวางอยู่ตรงแสงแดดจัดๆเนี่ย ใบเขาจะเหลืองนะคะจะเปลี่ยนสีไปนะคะ ถ้าเปลี่ยนสีแล้วก็จะหาว่า <laughs> เขาเป็นด่างเป็นไรนะคะโดยธรรมชาติแล้วเขาก็จะใบด่างโดยธรรมชาตินี่เห็นไหมคะเนี่ย ใครชอบด่างแบบไหนนะคะ บางคนก็เอาไป ลุ้นเสี่ยงทายกันนะคะ นี่ มันมีแต่ละใบไม่เหมือนกันนะคะก็แล้วแต่ความ นิยมนะคะอยากให้ชม ทีนี้ขยายพันธุ์ได้ยังไง ขยายพันธุ์ได้ทางเนี่ย ตัดเอากิ่งนี้ไปชำได้เลยนะคะ เนี่ยกิ่งแก่ๆประมาณนี้เอาไปชำได้เลย แบบเนี้ย ตัดได้แล้วก็ ถ้า ไม่เสียดายแขนงใหญ่อย่างเงี้ยนะคะรอให้เขาแก่จัดเนี่ย ก็ขุดเอาแขนงแบบนี้ไป ปลูกด้วยก็ได้นะที่ใหญ่มากเลยนะมันคมดินนะคะมองไม่เห็นหรอก มันอยู่ข้างล่างลึกเลยแม่ใหญ่แอ๊กยืนถ่ายนะเนี่ยเห็นไหมกิ่งกระโดงกำลังมาเนี่ยใหญ่มากสวยมากเลยนะกิ่งกระโดง กระโดงโอ้อยู่ข้างล่างแตกหน่อแตกกอเยอะเลยนี่เห็นไหมคะ นี่ เดี๋ยวถ่ายให้ดู <laughs> เพราะว่าบางคนก็อยากดูว่าเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนี่เห็นไหม หน่อใหญ่มากนะเท่านิ้วมือแม่ใหญ่แอ๊กเลย นี่ แขนงใหญ่มากเลยนะ คะขึ้นไปเป็นลำๆขึ้นไป สวยนะ แต่ชอบ <laughs> ชอบเนี่ย นี่ มันก็เหมือนกอไผ่นี่แหละเพียงต่างแต่ไม่มีหนามนะคะ มีหนามแต่เขาพิเศษหน่อยเนี่ยลายใบ แล้วก็ความชื่นชอบ โอ้นี่ดู ลายใบเข้ามาไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย ปานงูเหลือมมาเลย <laughs> ทีนี้ก็ขยายพันธุ์ได้อีกทางหนึ่งก็คือเมล็ดนะคะ แม่ใหญ่แอ๊ก ขยายได้3ทางสรุปแล้ว3อย่าง3วิธีนะก็คือ ตัดนี่นะคะตัดยอดกิ่งข้างๆเขาหรือไม่ก็เอากิ่งแก่ของกิ่งกระโดงนี่ก็คือเอาจากเหง้าจากโคนเขานั่นแหละมานะคะพิเศษหน่อย แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือขยายพันธุ์ทางเมล็ด แม่ใหญ่แอ๊กเคยขยายแล้วนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะกระถางนี้โน่ ไปตามไปดูเลยค่ะ เดี๋ยวฝนกำลังจะตกนะท้องฟ้ามืดหน่อยเดี๋ยวจะให้ดูกระถางนี้นะคะ อันนี้กิ่งกระโดง ยาวมากเลยนะคะนี่เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเลย ก็แงนมองบนฟ้าเลยนะคะเดี๋ยวจะรีบถ่ายเพราะตรงนี้เสียงรถดังมาก นี่แม่ใหญ่แอ๊กปลูกไว้เป็นสิริมงคลเสียงดังหน่อยนะฝนกำลังจะตก นะท้องฟ้ามืดครึ้มเห็นไหมเขากำลังแตก อยู่ในกระถางเนี่ย กำลังจะแตกหน่อขึ้นมาเยอะเลยนะคะเนี่ยเป็นกิ่งอ่อนๆมันสวยแม่ใหญ่แอ๊กชอบนะ ไม่มีน้ำ มีแต่ใบขึ้นมา แล้วมีลายให้ชมเยอะเดี๋ยวมาดูตัวนี้ เดี๋ยวไม่ได้เห็นอันนี้คือที่ ต้นนี้ก็คือที่เพาะมาจากเห็นไหมคะเล็กๆเดี๋ยวเอามือป้องให้ดู เพาะมาจากเมล็ดนะคะนี่เห็นไหมขยายทางได้ทางเมล็ดด้วยเดี๋ยว เขี่ยให้ดูยังมีเมล็ดติดอยู่นั่นไงคะเนี่ยใสๆเนี่ย เดี๋ยวเขี่ยให้ดู <laughs> เนี่ยก็คือ จากเมล็ดนะคะ ที่เมล็ดผลสุกและสีแดงๆนั่นแหละนะคะ ถ้าใครเห็นเมล็ดก็เอามาเพาะได้เลย อยากจะถอนไปปลูกอีกกระถางหนึ่งก็ได้ ถ้าเราดึงขึ้นมา เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ละค่ะวันนี้ใครชอบก็ลองหามาปลูกนะนี่แม่ใหญ่แอ๊กปลูกประดับ อยู่ข้างล่างจะเป็นอ่างเลี้ยงปลามันก็จะชุ่มชื้นเนี่ย ปลาเต็มอ่างเลยนะคะ ใครชอบก็หามาปลูกนะคะต้นนี้ กำลังสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูอีก กระถางหนึ่งนะคะ อันนี้เลี้ยงใส่ กระถางดินนะคะ นี่กิ่งกระโดงกำลังมา กระโดงกำลังขึ้นมา เวลารดก็เอาน้ำจากบ่อปลานี่แหละ สวยนะคะ ใครชอบก็ลองหามาปลูกดูนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ